รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนโดยแลคตาซอยมีกรดอะมิโนจำเป็น จำเป็นยังไง คลิก lactasoy.com ทอล์ก-กะ-เทย Tonight คืนนี้เตรียมตัวพบกับ
เต๋าคชา ทุกวันนี้ทั้งเต๋าและคชาก็ยังคงสนิทสนมกลมกลิ้งกันอยู่ มีอะไรแล้วก็ยังพูดคุย
พูดบ้างครับ
พูดบ้าง
พูดบ้างหลังๆไม่ค่อยพูดเลยครับ
หลังๆไม่ค่อยพูดทำอะไรกันคะ
ส่วนใหญ่เราจะเน้นการกระทำ
ไม่ชอบที่ ถามอะไรไปไม่ค่อยตอบหลายเรื่องมาก
ไลน์ไปอะเห็นว่ารีดนะทำไมไม่ตอบอะอย่างเงี้ยหรอ การ์ตูนตุ๊ดข้อหนึ่งค่ะ
คาร์ดแคปเตอร์ซากุระ
What?
เชิญพบกับป๋อมแป๋มนิติชัยชิตาธร
สวัสดีต้อนรับเข้าสู่ทอล์ก-กะ-เทย Tonight นะคะทุกคน มองไปฝั่งนี้นี่ สีสันมันเยอะมากมันอยู่ร้านข้าวต้มเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้ หลั่งไหลอลังการมากมายอย่างนี้นะคะเพราะว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยเขาจะมาพูดคุยถึงคอนเสิร์ตครั้งใหม่ AF Virgin Fin Concert โอ้ย อ้าวพร้อม เต๋าคชา นี่ทำไมตอนเต่าแบกกระชามันฉันว่ามันไม่เหมือนคู่จิ้นนะเหมือนอิตาลีแบบทุพพลภาพอยู่ เหมือนแบบทำไมเหมือนแบกคนป่วยเลยวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะต่อแล้วคชานะคะ
สวัสดีครับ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 
เปิดตูดขึ้นมาค่ะคุณจา เอ้ยเขาเรียกอะไรนะคะชายเสื้อ ถ้าโดนตูดให้รีบร้องกรีดเลยนะคะ
อู้
<laughs> จิตเอาเองจิตเอาเอง
เอาร้องเวลาร้องอย่างนี้
จริงเหรอ
ไม่รู้ครับ
โอ้
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
แถวบ้าน
เกือบไปแล้ว
มึงไม่เรียกเกือบอย่างเงี้ยเต็มเต็ม
ฮะ
คู่นี้เขาสนองนีดแฟนคลับก็ดีจังเลยนะ แต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ AF เท่าไหร่นะ
8 ครับพี่
5ปีที่แล้วครับ
5 ปี
5ปีแล้วครับ
ทุกวันนี้ทั้งเต่าและกระชาก็ยังคง
ฮะ
สนิทสนมกลมกลิ้งกันอยู่
ไม่ได้กลิ้ง
แบบกลมเกลียว
นิดหนึ่ง
เหรอมีอะไรแล้วก็ยังพูดคุย
พูดบ้างครับ
พูดบ้าง
พูดบ้างหลังๆไม่ค่อยพูดเลยครับ
หลังๆไม่ค่อยพูดทำอะไรกันคะ
ส่วนใหญ่เราจะเน้นการกระทำ
อย่างเงี้ยพูดแต่อย่างเงี้ยคนเข้าใจผิดหมดทั้งประเทศแล้ว
แล้วมันไม่จริงเรื่องไงอยากเตะบอลจะมาพูดได้ไหมเฮ้ยอยากเตะบอลอย่างเดียวอ่ะว่าต้องไปเตะไหม
อ๋อ
ก็ถามว่าเอ้ยทำไมถึงอยากเตะบอล
ทำไมถึงอยากเตะบอล
โอเน็ตว่าไงนะ
มีอารมณ์ทางเพศ
เนี่ยมีตลอดเลย
หรอเอ๊ะอาจชวนเราเต่าเตะบอลไหมเตะบอลไหมเหรอ
มีตลอดเลย เนี่ยมีตลอดเลย
ร้ายเหมือนกันนะเราเนอะ
จองสนามเตะเองตลอด
แล้วไม่ชวนชวนทั้งกรุ๊ปด้วย
หรอ ถ้าวันนี้ไม่เหนื่อยไม่ต้องเตะก็ได้ดอกเอาเฉยๆก็พอ
เดี๋ยว ออกอากาศได้ไหมเนี่ย
นั่นดิ
เนี่ย
เอาไหนได้เอาไหนได้
โดนตัดออกไหมเนี่ย
ก็ยังพูดก็ยังสนิทสนมกันเหมือนเดิมมีอะไรก็พูดคุยถามไทย
ครับครับ
ครับผม
ครับผม
ปกติแบบเวลาคุยกันคุยกันเรื่องอะไรอ่ะ
คุยกันเรื่องอะไรล่ะครับ
การ์ตูน
เหรอ
ฝากซื้อของหน่อยดิ
ฝากซื้อของจากญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาไปญี่ปุ่นบ่อยเลย
เหรอ ก็ชอบฝากซื้ออะไร
ผมจะโทรมาเฮ้ยฝากซื้อของหน่อยมีดราก้อนบอลไหม
ดราก้อนบอล
ใช่ครับ
โมเดล
โมเดลดราก้อนบอล
อ๋อ
figure อะไรพวกเนี้ย
มาทางเต่าบ้างว่างช่วงนี้นี่เป็นสาย ฟุตบอล
ครับผมเดินสายฮะแทงบอลไม่ใช่
แทง ทีมไหนคะกี่ครึ่งควบลูกคะ
แทงทีมไหนครับ ไม่ใช่เตะฟุตบอลออกกำลังกายครับออกกำลังกาย
เตะบอลเหรอ เหรออันนี้ก็ออกกำลังกายเหมือนในช่วงนี้
ก็ออกกำลังกายครับ
เห็นว่าชอบฟิตเนส
ก็วิ่งด้วยฟิตเนสด้วยครับ
เหรอเพื่อให้
เพื่อคอนเสิร์ตครับ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพใดๆ
โอ้ตอบมาให้หล่อไม่ใช่พี่มันอ้วน
<laughs> เหรอ
เฮ้ยเพื่อคอนเสิร์ต
หยุดเลยอ้วนขึ้นเหรอ
อ้วนมันเป็นคนมีพุงนะพี่
เหรอไป แล้วไปเห็นเขาได้ยังไง
อะไรนะเวลาแบบว่าจะต้องมาเปลี่ยนชุดอะไรเงี้ยในห้องแต่งตัวอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็จะถอดถอดถอดเลย
เรื่อง
แล้วหุ่นมันอะ สารภาพดีกว่า ว่ามันเป็นอย่างนี้นี่มันเป็นอย่างนี้
ก็มันส่วนหนึ่งก็ยอมรับว่าเราก็ลอบมองอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ว่า มันไม่ได้ล่อมองพี่มันอยู่ข้างหน้านี่แหละ
อ่ะทั้งเต่าทั้งเต่าทั้งเต่า
ครับ
เตะบอล
เตะบอลนะฮะ
เป็นเรื่องเป็นราวมันด้วยไปเตะเอากับแบบว่า
เตะเลยเตะแบบจริงจังเลยครับ
เตะเลยเหรอ อ๋อเหรออ๋อ
วันไหนว่างก็ไปอะไรเงี้ยครับผม
เราเตะอ๋อตำแหน่งอะไร กองหน้า กองหลัง
ส่วนใหญู่จะ
ประต หลัง
ประตูหลังไม่มี
ประตูหลังไม่มีไม่พี่ไม่ได้ดูฟุตบอลไง
ไม่มีไม่มี อ๋อ
ประตูหลังมันเด็กเก็บบอล
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะถนัดแนวรุกมากกว่าครับผม
เนี่ยนะเหรอ นั่นนะ
ซ้าย เอ้ยซ้ายหรือขวา
อะไรนะฮะ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายขวากลางได้หมดครับ
อ๋อ
หน้าเป้าก็ได้ครับผมหน้าเป้าก็ได้
หน้าบ้างก็ได้แต่หลังเว้นไว้
หลังไม่ถนัดครับผม
ไม่ค่อยลุกหลัง
ไม่ ไหวฮะอะไรนะพี่ ไม่ใช่
โอ้ย
ถึงเนื้อถึงตัวไหมแบบกีฬา
ฟุตบอลเหรอฮะโอ้ยพี่เป็นกีฬาที่แบบ
เออ
ผู้ชายอ่ะเพื่อนผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่ชอบใส่กางเกงในเตะบอล
เอาไลน์เอาส่งไลน์
ใส่แต่บ็อกเซอร์มา
เหรอ
แล้วรุ่นพี่ที่ไปเตะด้วยกันเนี่ยตอนนี้ก็ยังแบบบางคนก็ใส่แต่บ็อกเซอร์มา แล้วพอเวลาเราเข้าสกัดกันเนี่ยสมมติ
เอามา
ก็
เอาไป
สม
นี่เป็นกรรมการกำกับเส้นให้
ไหน
มติ เขาจะวิ่งมาเตะบอลปุ๊บผมจะเบียดอย่างนี้แล้วมือศอกมันไปโดนตรงนี้
เดี๋ยว
แล้วบางครั้งวิ่ง
อ่า
สมมติวิ่งเบียดกันมาวิ่งเบียดกันมาวิ่งหันหน้าเนี่ยบอลลูกบอลอยู่นี่วิ่งจะไปลูกบอล
อ่า อ่า
ปุ๊บ
ก็หมับเข้าไปที่นาฬิกาลูกตุ้มโบราณ
แล้ว รู้ว่าโดน
เออ
ไอ้นั่นรู้ว่าโดนผม
เออ
มันก็ปุ๊บ
คืออะไรอ่ะ
บีบ
บีบอ่ะ
ก็เบียดต่ำเนาะ
ส่วนฉันเปิดไข่เขียวส่วนฉันเปิดไข่เขียวกันพี่กระชาเตะฟุตบอลกับเขาไหมฮะ
ก็มีเตะบ้างครับ
เหรอคะแล้วใส่อะไรคะ
เฮ้ย
ผมใส่สิใส่
ใส่เหรอใส่ ใส่กางเกงในแต่ไม่ใส่อย่างอื่นเลยนะคะ
ไม่ใส่อย่างอื่นเลย ไม่ใช่
นี่คุยถึงวันว่างมาเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยถึงงานที่กำลังจะเกิดขึ้นบ้างนะคะกับ
ครับ ถูกต้องฮะ
AF Virgin Fin Concert แป๊บเดียวในทอล์ก-กะ-เทย Tonight ช่วง PR ทุกอย่างให้ได้ใน 30 วินาที สาวน้อยสาวใหญ่เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมแล้วรีบกุลีกุจอกันเข้ามาเพราะผู้ที่ชายหนุ่มหล่อเนื้อหอมจะเสิร์ฟความฟินให้ได้อิ่มจิกหมอนในงานมาม่าหมูสับ fan meeting หอมฝุดฝุดพุดป้อนที่เฮียพุดจะป้อนความสนุกแบบเส้นต่อเส้นให้กับบรรดาคนรักเฮียแถมยังได้ของรางวัลสุดเก๋หรืออาจถูกพุดป้อนมาม่าแบบใกล้ชิดแถมโชว์สุดพิเศษกติกาง่ายๆส่งผลิตภัณฑ์มาม่าหมูสับแบบซองเปล่า30ซองหรือแบบฝาคับ20ฝาแลกรับบัตร1ใบต่อ1คนในวันที่16มิถุนายนที่ชั้น30 GMM Grammy Place เวลา 10 ถึง 18 นาฬิกาจำนวน500คนแรกจะได้มาเจอกับเฮียพุดแบบตัวเป็นๆในวันอาทิตย์ที่19มิถุนายนที่ Retro Life Cafe ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ถ้าอยากให้พุดป้อนรีบเดินตามกลิ่นหอมของมาม่าหมูสับให้ไวๆรีบหน่อยเฮียรออยู่
ไม่ได้ชอบที่ ถามอะไรไปไม่ค่อยตอบ
อ๋อเหรอ
หลายเรื่องมาก
ไลน์ไปอะเห็นว่ารีดนะทำไมไม่ตอบอ่ะอย่างเงี้ยเหรอ การ์ตูนตุ๊ด
การ์ตูนตุ๊ด
ข้อหนึ่งค่ะ
คาร์ดแคปเตอร์ซากุระ
ว้า ช่วง PR ทุกอย่างให้ได้ใน 30 วินาที เฮ้ย พวกเราตั้งใจฟัง น้องแบงค์ทิติก็จะชวนไปเที่ยวกับกิจกรรมเบงเบงแชะเฟี้ยวเที่ยวกับแบงค์แค่ชวนแก๊งเพื่อน 2-4 คนมาแชะภาพเฟี้ยวคู่กับเบงเบงด้วยท่าทางสร้างสรรค์และโพสต์มาที่ Facebook เบงเบงแฟนพร้อมติด #เบงเบงแฟน ลุ้นรับนาฬิกา G-Shock ยกแก๊งทุกสัปดาห์หรือลุ้นรางวัลใหญ่ไปสิงคโปร์กับแบงค์ทิติกันแบบยกแก๊งร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 22 กรกฎาคม 2559 create ท่ากันให้เก๋และเตรียมไป say hello กับเมอร์ไลออนกันได้เลย คุยกันต่อนี่งานที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคอนเสิร์ต
ครับ
AF
AF Virgin Fin Concert พี่
โอเคครั้งนี้ยังไงคะรวมคู่จิ้น แทบจะหมดบ้าน
ม
มีทั้งหมด 4 คู่ด้วย
ี สี่
สี่
กันครับ
คู่ครับ
คู่
มีเต๋าคชา
อ่า
มีไบรท์เนสครับ
อ่า
มีเอมน้ำ แล้วก็มีน้องเบนซ์ น้องมาริวครับผม
คู่จิ้นแต่ละคู่แบบมันจะมี character ต่างๆกันไหมอย่าง
คู่เราใช่ไหมฮะ
ของเราเป็นคู่เขาเรียกว่าคู่ซี
คู่สี
คู่ซี ซีกันจนแบบ รู้ไส้รู้พุงกันหมดอะไรเงี้ยไอ้เรื่องความชอบประทับใจอย่างเงี้ยถามกันมาเยอะแล้ว
ครับ
ไม่ชอบอะไรกันละกันมากกว่า เป็นเพื่อนสนิทกันมันต้องจริงใจบอกนะ
ใช่ ใช่ มีรักก็ต้องมี
บอกคนละอย่าง
คนละอย่างนี่เหรอ
จนกว่าพี่จะพอใจ
เอาให้อาจารย์พูดก่อนเลย
เต๋า อากาชา
มันเป็นคนที่ขี้เกียจตื่น
เหรอ
เวลาอยู่ต่างจังหวัด คือจะแบบ เฮ้ยชาไปอาบน้ำก่อนดิ
เมื่อคืนมันดึกเข้าใจป่ะ
เออ แล้วเราปลุกเพื่อนยังไง
ผมก็จะบอกเฮ้ยมึงมาไปก่อนเถอะ
<laughs> เอาเหรอเอายิ่งหนักกว่าอีก
เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาสุดท้ายก็ผมก็ต้องลุกก่อน
เออ ก็เลยเนี่ยไม่ทันแล้วอาบน้ำพร้อมกันเลยดีกว่า
เออ
ข้อหนึ่งทางนี้ล่ะ
ไม่ได้ชอบที่ ถามอะไรไปไม่ค่อยตอบ
อ๋อเหรอ
หลายเรื่องมาก
ไลน์ไปอะเห็นว่ารีดนะทำไมไม่ตอบอ่ะอย่างเงี้ยเหรอ
คือ
จะบอกให้ว่า
ยังไงนะ
แล้วยังไงถามอะไรไม่ตอบ
ถามอะไรนั่งรถตู้ไปทำงานนะฮะเฮ้ยวันนี้ทำอะไรนู่นนี่นั่นไม่ตอบ
เหรอ
เฮ้ยนี่ทำอะไรไม่ตอบ
หลับอยู่หรือเปล่า
ก็หลับไงพี่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงเราจะเห็นข้อเสียของกันและกันยังรักกันอยู่ไหม
เอ้ยอะรักนี่คือรักอะไรฮะ
เรามองข้ามได้ไหมเราแบบ อ่ะเดี๋ยวติดกระดูมาทำหน้าที่บัตรหลวงให้ ไม่เรามองข้ามเรามองไปถึงเรื่องของความเป็นเพื่อนที่แบบว่าสั่งสมกันมานาน
ผมว่า
ยังครับยังเป็นเพื่อนรักของผมอยู่ครับ
เพื่อนเพื่อนก็คือเพื่อนนะครับเพราะว่าผมว่าแต่ละคนน่ะมนุษย์เรามันมีข้อดีข้อเสียอยู่แล้ว
นี่
ซึ่งข้อเสียเราก็เห็นข้อดีเราก็เห็นสุดท้ายมันก็คือเพื่อน
นี่มีเรื่องนี้คู่นี้เขาชอบเหมือนกันคือเรื่องการ์ตูน
ครับ
ใช่ไหมคะ
การ์ตูนญี่ปุ่น
นารูโตะ
นารูโตะก็ชอบ
นารูโตะนี่ผมมาดูทีหลัง
หรอแต่
ใช่ครับ
ก็ติดตามมีเกมให้เล่นดีกว่าจะมีตัวละครจากนารูโตะ
มาอ่านทีหลังก็ติดตาม
อ้าวเคี้ยวหมู
ไอเก่งนะไม่ให้อะไรมันอยู่ที่ความไว ใช่ไหม พร้อมนะคะ หน้าตาดูแบบเอาจริงมาก รูปที่หนึ่งค่ะ
คิบะ
ปักคุกปักคุก
คีบะค่ะคีบะ
ไม่ใช่เหรอปักคุกหมาหมา
ปักคุงมันหมายตัวหนึ่ง
อะไร
เดี๋ยวผิดด้วยนะคะ ข้อถัดมา
โจจิ
โจจิ
ใครอ้วนนี่ใครเนี่ย
ข้อต่อไปค่ะ
ซากุระ
ชิกามารุ
ชิกามาโร
ไม่
สุดท้ายค่ะ
ซากุระ
อ้อย
มันจ้องมาตั้งแต่ข้อตะกี้แล้วอ่ะ
แต่คชาชนะไปในด่านแรก การ์ตูนบอยๆเนี่ยพูดตรงๆไม่รู้จัก
อ้าว มีอีกเหรอ
มีอีก แต่มันมีการ์ตูนสายตุ๊ดของฉันอยู่ไง ใช่ไหม พวกเราช่วยกันนะ
โอเค
พร้อมนะคะการ์ตูนตุ๊ด
การ์ตูนตุ๊ด การ์ตูนตุ๊ด
ข้อหนึ่งค่ะ
เบล
โอ้ยเบลไว้
เฮ้ยนิ้วก้อยออกปะเนี่ยฮะ
บ้า
ข้อสอง
มาเลฟิเซนต์
มาลีฟิเซน
โอ้ย ข้อสาม
คาร์ดแคปเตอร์ซากุระ
ว้า
อะไร
ต่อไปค่ะ
เนปจูนวีนัส
เฟียร์วีนัส อาจจะถือว่าน้องๆก็ชาเก่งมากนะเก่งมากนะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะแฟนพันธุ์แท้
โอตาคุของจริงนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะยังมีอีกหนึ่งคู่จิ้นนะคะจากคอนเสิร์ตครั้งนี้จะมาร่วมเล่นเกมกับเราด้วยนะคะโฆษณาแป๊บเดียว
โอตาคุ
เขาเป็นนักร้องกันอยู่แล้วเขาต้องร้องเพลงกันได้อยู่แล้ว เพลงอะไรมาเขาก็ต้องร้องได้อยู่แล้วเพลงรู้จักหรือไม่รู้จักเขาก็ต้องร้องให้ได้
เรามีกันแค่เพียงสองคน มาอยู่จน
อยู่จนเราเข้าใจกันดี
Yaris the one that's right.
อ้าว Free Form วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมคาราโอเกะคู่จิ้นกัน
โอ้
ไม่ได้มีแค่เต๋ากับคชานะคะ แต่ว่ามีมาริวกับเบนจิด้วย อัดอั้นมานาน อ่ะเดี๋ยววันนี้มีเกมมาให้เล่นกันต้องแข่งเป็นคู่นะ
ครับอะไรฮะ
กติกาไม่ได้ยากเลยนะคะสองคู่นี้เขาเป็นนักร้องกันอยู่แล้ว
ครับ
เขาต้องร้องเพลงกันได้อยู่แล้ว เพลงอะไรมาเขาก็ต้องร้องได้อยู่แล้ว เพลงรู้จักหรือไม่รู้จักเขาก็ต้องร้องให้ได้ เข้าใจไหมพี่จะมีเพลงให้กับสองคู่นี้นะคะ เป็นเพลงคู่ที่แบบว่า เอ้ย พวกมันไม่รู้จักกันแน่นะคะ มีทำนองมามีเนื้อเพลงให้พยายามร้องให้แบบร้องให้ใกล้เคียงความจริงที่สุดมาริวและเบนจินะคะ จะได้ร้องเพลงเล็กๆน้อยๆของปันและมาริวัน
พูดไปก่อนพูดไปก่อน อะไรอ่ะ อันนี้คือเป็นเนื้อเพลงแล้วยังเนี่ย
ยัง
เรามีกันแค่เพียงสองคน มาอยู่
จนเราเข้าใจกันดี บาง
ไม่มีแว่นน่ะ
ต้องมี เรื่องราวที่กวนใจ โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เราก็มีแค่เพียงสองคน อยู่ทนจนคนสงสัย ว่าเราทำไม ไม่ รักกันได้ไงทั้งที่ชอบโกรธกัน เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป ความจริงในใจยังโกรธ
โอ้ใกล้เคียง
เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมอภัย ใจจริงแต่กลัวเป็นโสด รักเรามันคงเป็นอย่างนี้เรากันอยู่สองคน
พูดเลยนะคะ ในช่วงต้นนะคะ ไม่มีอะไรใกล้เคียงเลยนะคะ เราลองฟังเฉลยนะคะ จะได้รู้ว่าเมื่อกี้ ทำอะไรกันลงไปนะคะ ค่ะ
เรามีกันแค่เพียงสองคน อยู่มาจนเราเข้าใจกันดี
เรามีกันแค่เพียงสองคน มาอยู่
จนเราเข้าใจกันดี
เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป ความจริงในใจยังโกรธ
เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป ความจริงในใจยังโกรธ
โอ้ยใกล้เคียงในช่วงต้นนะคะดิ่งลงเหวไปจากตุ๊บเลยนะคะแต่ในช่วงต้นฮุกนั้นพลิกเกมกลับมาได้นะถือว่าใช้ได้ เชิญที่สตูนะคะเชิญ คู่จิ้นอาวุโสนะคะ คู่นี้ครับแบบให้เป็นแนวที่มันคึกคักนิดนึง เป็นเพลงที่แบบใหม่หน่อยซาซ่ากับบับเบิ้ลเกิร์ล กับเพลงที่ชื่อว่าเซอร์ไพรส์
ก็ไม่คิดว่าเธอฉัน แต่ตอนไหน
ไม่ใช่สเปคไม่คิดเกี่ยวกัน
กลับมาคบกันได้ไง
เย่ เธอชอบหนังสือ ดูหนัง เดินด้วยกัน
ทางไหน
มันก็เกิดขึ้นแล้วก็เกิดแล้วไง สุด เซอร์ไพรส์ ฉัน ใจอยากรักกันได้ยังไง ฉันเองก็ไม่รู้เธอเองก็สงสัยมองตากันแล้วก็ถูกใจ ฉันชอบอย่าง
เธอก็ชอบอย่างเรื่องมันก็เลยเซอร์ไพรส์
คนนี้สรุปว่าแน่ใจ ลบดูกี่ทีก็ลงเอยว่ารักกัน
ปัญหามันคือมันใกล้เคียงต้นฉบับแค่ไหน <laughs> ไม่รู้ว่าได้ฟังตัวเองหรือเปล่าเฉลยค่ะ
ใครก็ไม่คิดว่าเธอจะมาเจอฉันมารักกันตั้งแต่ตอนไหน
ก็ไม่คิดว่าเธอฉัน แต่ตอนไหน
ฉันชอบอย่างเธอก็ชอบอย่างเรื่องมันเลยเซอร์ไพรส์ สรุปคือคนเนี้ยสรุปว่าแน่ใจบวกลบดูกี่ทีก็ลงเอยว่ารักกัน
ฉันชอบอย่าง
เธอก็ชอบอย่างเรื่องมันก็เลยเซอร์ไพรส์
คนนี้สรุปว่าแน่ใจ ลบดูกี่ทีก็ลงเอย ว่ารักกัน
กรรมการนั้นตัดสินใจลำบากมาก คู่นี้เนี่ยช่วงต้นนั้น ฟุบมากนะคะ แต่ในช่วงฮุกนี่100%น่ะ เนี่ยคู่นี้เนี่ย ทั้งเพลงอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัดสินให้ ไปเลยกับแมนติชนะไป ผิดหวังมากเลยอ่ะ อ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจอกับสองคู่นี้ แล้วก็ เอมน้ำไรเนส
ครับผม
กับคอนเสิร์ต
AF Virgin Fin Concert ครับผม
เมื่อไหร่ที่ไหนขายบัตรยังไง
18 มิถุนายนนี้ครับผมขายบัตรที่ All Ticket ครับหรือว่า 7-Eleven ทุกสาขาครับผม
Counter Service ครับผม
เข้าไปจองได้แล้ว
ไปเจอกันนะคะกับ AF Virgin Fin Concert ขอบคุณ ต่อคชาแล้วก็มาริว-เบนซ์จิด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวกลับมาเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ4 ทุ่มครึ่งแล้วกลับมา4 ทุ่มครึ่งแล้วนะ ทางGMM 25 นะคะวันอาทิตย์แล้วก็คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้ตื่นมาสดใสกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ออฟปองศักดิ์
สกายไดฟ์เนี่ยเราต้องใส่ชุดเป็นเหมือนชุดอวกาศใช่ไหมแล้วเราก็จะมีครูฝึกติดอยู่กับเราข้างหลัง อันนี้เป็นครูฝึกแล้วเราก็แบบเราต้องอยู่อย่างเงี้ย ไม่ใช่ครับเราต้องอยู่อย่างเงี้ย
จูดไปได้พอดีเลยเหมือนกันเนาะ นึกถึงหมาติด
มิลเชค
ใช่แน่ๆ พี่โบสุนิตา
โอ้ย
ตะโกนบอกฟ้า
ได้เจอเธอครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองที่สามไม่เป็นไร
เบลเบลนันทิตา